อะไรกินล่ะ
ข้าวเหนียวตากแห้งเนี่ย ทอดออกมาเป็นหน้าตาจั่งซี้ล่ะเนี่ย กรอบ กรอบ มีประโยชน์ กินบ่เบิดก็เอาไปตากแดดแล้วก็มาทอด ก็เป็นหน้าตาจั่งซี้ล่ะ มันมีประโยชน์ เนี่ย ข้าวเหนียว เนี่ย ข้าวเหนียวดิบๆ เนี่ย เป็นจั่งซี้น่ะ แล้วก็เอาไปตากแดด แล้วก็มาเป็นอย่างเงี้ย มาทอดกิน อร่อย ทอดเนี่ย ข้าวตากแดดเนี่ย สามสี่แดดมาได้เนี่ย จะสิได้กินเนี่ย
ข้าวหยัง
ข้าวเหนียวตากแดด สามสี่แดด แดด ทอด จวด โอ้ น้ำมันบ่ฮ้อนครับ น้ำมันบ่ฮ้อนเด้อจ้า ถ้าน้ำมันฮ้อนมันสิจวด จวด จวด สิพองมันๆ แซ่บๆ เลยค่ะ จวด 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 แล้วพุ้น เหลืองเออฮือพุ้นแล้ว ก็แซ่บพุ้นแล้วค่ะ ทอดข้าวแห้ง ข้าวเหนียวตากแดดเนี่ย แซ่บๆ เหลืองๆ กรอบๆ อร่อยนะเนี่ย เซอะขึ้นบัดนี้ พวด
เหลืองหรือยัง
เหลืองแล้ว มันจะไหม้แล้ว ไฟแรงเกินเนี่ย ไฟมันแรงไปหรือเปล่า เบาๆ ไว้ก่อน ชั่ว โอ้ เดี๋ยวเราลุกก่อน เคยกินบ่พี่น้อง ข้าวเหนียวตากแดด ทอดกรอบๆ แซ่บ สุกแล้ว สุกแล้ว เดี๋ยว จับกระทะให้หน่อยเถอะเอ้ย กระทะก็จะเหี่ยแล้วเนี่ย ช่วยทำมาหากินหน่อย